ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกับซีรีส์เรื่อง 25 21 ถ้าเกิดใครได้ดูเนี่ยคงเป็นเหมือนกันกับซอฟใช่ไหมคะที่ชอบความ nostalgia กลิ่นอายยุค 90 ไปจนถึงการนำเสนอเรื่องราวของยุคสมัยที่เกี่ยวข้องกับวัยรุ่น ซึ่งตัวละครแต่ละคนเนี่ยก็ได้เผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากอย่างยุค IMF ที่เข้ามากระทบชีวิตแล้วก็ความฝันของพวกเขา ต้องยอมรับเลยจริงๆนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยเขาเก็บรายละเอียดต่างๆได้ดีมากๆ ไม่เว้นแม้กระทั่งฉากเล็กๆน้อยๆอย่างฉากที่แม่ของนาฮีโดรายงานข่าวเกี่ยวกับการรณรงค์สะสมทอง หรือฉากที่น้องคิมมินแชร์เนี่ยไปอ่านไดอารี่ของคุณแม่นาฮีโด แล้วก็ไปถามคุณยายว่าได้เข้าร่วมโครงการสะสมทองไหม หลายคนสงสัยไหมคะว่าโครงการรณรงค์สะสมทองที่ว่านี้คืออะไร วันนี้ค่ะอินซีรีส์รายการใหม่จาก Korseries ขอถือโอกาสมาขยายความโครงการรณรงค์สะสมทองของคนเกาหลีในยุค IMF ให้ทุกคนได้รู้จักมากยิ่งขึ้นผ่านคลิปนี้กันค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอย้อนกลับไปในเดือนกรกฎาคมปี 1997 หรือว่าพ.ศ. 2540 นะคะ ในปีนั้นเนี่ยได้เกิดวิกฤตการณ์ทางการเงินครั้งใหญ่ในเอเชียขึ้นค่ะ ซึ่งวิกฤตการณ์ทางการเงินนี้เนี่ยเริ่มต้นที่ไทยด้วยนะ หรือว่าเรารู้จักกันดีในชื่อวิกฤตต้มยำกุ้งนั่นเองค่ะ ซึ่งวิกฤตนี้เนี่ยเกิดขึ้นหลังจากที่รัฐบาลไทยเนี่ยประกาศลอยตัวค่าเงินบาท ก็เลยส่งผลกลายเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่ที่ลุกลามไปยังหลายประเทศทั่วเอเชียเลยค่ะ เกาหลีใต้เองก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากวิกฤตในครั้งนี้นะคะ ต้องขอเท้าความเบาๆก่อนนิดนึงค่ะว่า เป็นที่ทราบกันเลยนะว่าเกาหลีใต้เนี่ยเผชิญกับเศรษฐกิจที่ผกผันเอามากๆ บอบช้ำทางสงคราม เผชิญกับสงครามเกาหลี เศรษฐกิจตกต่ำ แต่เขาเนี่ยก็ฝ่าฟันจนกลายเป็นประเทศที่เศรษฐกิจดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ จนได้รับการยอมรับเข้าเป็นสมาชิกกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้วในปี 1996 แต่หลังจากนั้นเพียงแค่ปีเดียวเนี่ยในปี 1997 เขาก็เผชิญกับวิกฤตการณ์ทางการเงิน จนต้องขอความช่วยเหลือด้วยการกู้ยืมเงินจากกองทุนการเงินระหว่างประเทศ หรือที่เรียกว่า IMF เป็นจำนวนเงินถึง 57,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในเดือนธันวาคมปี 1997 ซึ่งวิกฤตที่เขาเผชิญนี้เนี่ยก็เลยถูกเรียกว่าวิกฤต IMF นั่นเองค่ะ ฟังดูเป็นตัวเลขมหาศาลเลยใช่ไหมคะ แต่รู้ไหมคะว่าเกาหลีใต้เนี่ยเป็นประเทศแรกในเอเชียที่ชำระเงินคืนให้กับ IMF ได้สำเร็จในเดือนสิงหาคมปี 2001 ค่ะ ซึ่งเร็วกว่ากำหนดถึง 3 ปีนะคะ ระหว่างทางเนี่ยก็ได้มีอะไรเกิดขึ้นมากมายในยุค IMF ซึ่งในเวลานั้นเนี่ยเกาหลีเนี่ยก็พยายามหาทางทุกวิถีทางจริงๆนะเพื่อที่จะชำระหนี้ให้สำเร็จ ซึ่งหนึ่งในวิธีที่เป็นที่เลื่องชื่อมากๆ แม้แต่ต่างชาติก็ยังว้าว นั่นก็คือการจัดทำโครงการรณรงค์สะสมทองนั่นเองค่ะ สำหรับโครงการรณรงค์สะสมทองนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นการเสียสละระดับชาติของเกาหลีเลย คือคนเกาหลีทุกสาขาอาชีพทุกชนชั้น ที่เขามีทองอยู่กับตัวเนี่ย ก็เอาทองที่ตัวเองมี ไม่ว่าจะเป็นสร้อยแหวนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นทองมาบริจาคด้วยความสมัครใจเพื่อที่จะช่วยให้ประเทศเนี่ยชำระหนี้ IMF ให้สำเร็จค่ะ ซึ่งน่าตกใจมากๆค่ะ เพราะว่าโครงการนี้เนี่ยเกิดขึ้นภายในระยะเวลาเพียงไม่กี่เดือนเท่านั้นนะ ก็คือเดือนมกราคมปี 1998 ไปจนถึงเดือนเมษายนของปีเดียวกัน แต่ว่ามีคนเข้าร่วมโครงการนี้สูงถึง 3,510,000 คนทั่วประเทศค่ะ ทำให้เขาเนี่ยสามารถรวบรวมทองได้จำนวนถึง 227 ตัน คิดเป็นมูลค่ากว่า 2,000 กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งในการรณรงค์ในครั้งนี้นะคะ ก็เป็นความร่วมมือจากทั่วทั้งประเทศเลย ไม่ว่าจะเป็นสถานีโทรทัศน์ KBS MBC บริษัทยักษ์ใหญ่ของเกาหลีตั้งแต่ซัมซุง ฮุนได แดอู ไปจนถึงรัฐบาลและอีกหลายภาคส่วน ที่เขาเนี่ยต่างร่วมแรงร่วมใจกันช่วยกระจายข่าว ให้คนมาเข้าร่วมโครงการนี้ค่ะ และมีคนดังคนหนึ่งที่ได้รับความสนใจมากๆ คือนักกีฬาเบสบอลชื่อดังอีจงบอมนะคะ ที่เขาเนี่ยนำทองที่ไม่ใช่ทองคำทั่วๆไปมาบริจาค แต่ว่าเป็นทองคำในรูปแบบที่เป็นถ้วยรางวัล หรือเหรียญจากการแข่งขันกีฬาของเขามาบริจาคในโครงการนี้ ที่มีมูลค่าสูงถึง 9,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 300,000 บาทค่ะ ที่เป็นการรวบรวมทองเพราะอะไร เพราะว่าในเวลานั้นเนี่ยอัตราการแลกเปลี่ยนเงินตกต่ำมากๆ ค่าเงินในเกาหลีเองก็ตกต่ำมากด้วย เมื่อเงินมีค่าน้อยลง ทองคำจึงเป็นสิ่งที่มีค่าในเวลานั้นค่ะ หลายคนอาจจะงงหรือสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมคนเกาหลีเนี่ยเก็บทองเก่งกันจังเลย ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าทองเนี่ยอยู่คู่กับธรรมเนียมของคนเกาหลีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะ ตั้งแต่การที่เขาเนี่ยให้ทองเป็นของขวัญเด็กแรกเกิดนะคะ ในขวบปีแรก หรือว่าการให้แหวนทองคำเนี่ยในงานแต่งงาน หรือว่าคนที่มีเงินหน่อยเนี่ยเขาก็เก็บทองที่มันเป็นรูปแบบทองคำแท่ง หรือว่าทองที่เป็นรูปสัตว์เพื่อเสริมสิริมงคลให้กับครอบครัวค่ะ แม้ว่ามูลค่าทางการเงินจากการรวบรวมทองเนี่ยจะเป็นแค่หยิบมือเดียวของหนี้ก้อนโตที่เกาหลีมีในเวลานั้นนะคะ แต่ว่าทองส่วนใหญ่ที่คนเอามาบริจาคกันเนี่ยมันมีคุณค่าทางจิตใจด้วย ซึ่งกลายเป็นว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะ กลายเป็นเหตุการณ์ในความทรงจำของคนเกาหลีเลย เพราะว่าเป็นสิ่งที่ตอกย้ำให้เห็นถึงการรักชาติอย่างเหนียวแน่นของคนเกาหลี ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในครั้งหนึ่งของหน้าประวัติศาสตร์เกาหลี และมากที่สุดในครั้งหนึ่งที่โลกนี้เคยมีมาเลยค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะกับโครงการรณรงค์สะสมทองของคนเกาหลีที่ซอฟเอามาเล่าให้ทุกคนได้ฟัง ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคน แล้วก็อาจจะทำให้ใครหลายคนอินไปกับซีรีส์มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากให้ซอฟมาเล่าเรื่องราวไหนจากซีรีส์เรื่องอะไร ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาบอกที่ใต้คลิปข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ ก็สุดท้ายนี้นะคะ ก็ฝากรายการ อินซีรีส์ เอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่อง Korseries ของเราด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ